ข่าวรถดีๆบ้านสวนคลิปที่สองครับ พาไปดูรถรุ่นใหม่ในประเทศจีนนะครับ นั่นก็คือ GAC HYPTEC HL EREV ครับ ตัวนี้ความน่าสนใจคือเป็นรถที่เป็น extended range นะครับ ที่สามารถวิ่งได้ต่อการเติมเชื้อเพลิง หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจคือรุ่นนี้จะใส่แบตเตอรี่ชนิดใหม่เข้ามาที่ชื่อว่า Freevoy Battery แล้วก็มีการนำเอา เอ ไอ อย่าง DeepSeek อาร์ วัน ใส่เข้ามาในรถคันนี้ด้วย ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าว ไอ ที ให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ นี่คือคลิป ข่าวรถดีๆบ้านสวนนะครับ อธิบายให้ทุกคน เพราะว่าในช่องขับรถดีๆเนี่ยน่าจะไม่เคยมีใคร เจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ ต้องคือปีหนึ่งผมมาที่ เชียงใหม่นี่หนึ่งครั้งช่วงวันสงกรานต์วันหยุดนะครับ ทีนี้เราหยุดหลายวันเราก็ต้องถ่ายสต็อก ไว้ แต่ว่าเราสต็อกเราก็ไม่เพียงพอเนาะเราก็ต้องมีการถ่ายทำเพิ่มนะฮะซึ่ง มาวันหยุดเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาครับ บรรยากาศก็ไม่มีสตูดิโอก็ไม่มี ก็ถ่ายกันแบบหัวไม่ตั้งแต่งตัวปกติเนี่ยถ่ายกันวันสงกรานต์ด้วย อันนี้นะฮะ แล้วก็ ให้บรรยากาศแบบนี้เลยมีรถวิ่งผ่านมีเสียงนกร้องมีเสียงไก่ขัน มีบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็นี่ฮะน่าถ่ายข้างๆรถพ่อตาผมนี่อีซูซุมังกรทอง <laughs> รุ่นนี้กำลังฮิตเลยนะเนี่ยในมอเตอร์โชว์เนี่ยเขาเอาไปแต่งเป็นรถรุ่นใหม่ใช่ไหมใส่ไฟ แอล อี ดี เข้าไปนี่เห็นไหม นี่คือ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลเทอร์โบนะฮะที่เลื่องชื่อมากในอดีต ทะเบียนสวยด้วยเป็นไง โอ้โห สุดยอดไหม <laughs> นะฮะอ่ะเรามาเข้าข่าวนี้ดีกว่า พาไปดูรถรุ่นหนึ่งครับ ที่กำลังเปิดตัวกันในประเทศจีนนะครับ ของ GAC นะครับ HYPTEC ตัวนี้คือ HL EREV นะครับ ก็จะเป็นรถที่มีราคาอยู่ในประเทศจีนเนี่ยอยู่ในช่วง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน หยวนนะฮะ แล้วก็ เป็นแนว อี อาร์ อี วี นะครับ ซึ่งเป็นรถ เอ็ม พี วี ไซส์ใหญ่นะครับ ทรงยาวเลยนะฮะ ทรงออกจะแวนแวนนิดๆนะครับ แล้วก็มีการใส่เทคโนโลยีใหม่ๆมาเพียบเลยนะฮะ มีเรดาร์คลื่นนะฮะสามมิลลิเมตรนะครับ มีกล้อง สิบเอ็ด ตัว มีอัลตราโซนิก สิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ชื่อว่า Adigo ของ GAC นะฮะ อันนี้ไม่รู้บ้านเรามีหรือยัง น่าจะยังไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าแบบ แปดร้อย โวลต์นะครับ สามารถชาร์จเร็วได้ในอัตราการชาร์จ สาม ซี ด้วยกันนะครับ ก็จะทำให้สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็วนะครับ สิบ นาทีนะครับ จาก สามสิบ ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งจะมีรุ่นขับเคลื่อนสองล้อที่ล้อหลังกับขับเคลื่อน สี่ล้อนะครับ ขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย สามร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนะฮะ จะมีมอเตอร์ ล้อหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้าหลังนะฮะ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ นะฮะ ไม่ได้คูณเป็นแรงม้าให้ <laughs> ซึ่งศูนย์ถึงร้อยได้ สี่จุดห้า เลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ เจ้ารถ HYPTEC HL EREV ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะใส่แบตเตอรี่แบบ Freevoy นะครับ แบตเตอรี่ Freevoy มันเป็นชื่อใหม่ ผมเห็นข่าวนี้ผมก็เลยรู้สึกสนใจก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่า Freevoy มันคืออะไร มันเป็นเทคนิคการออกแบบแบตเตอรี่แบบใหม่ครับนะฮะ มันไม่ใช่ solid state มันยังคงเป็นแบตเตอรี่แบบ แบบลิเธียมนะฮะ แบบปกตินะฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโซเดียมด้วยหรือเปล่านะฮะ แต่คือเขาบอกว่าเทคนิคของการทำ Freevoy ก็คือมันจะต้องเป็นแบตเตอรี่ที่มีลักษณะของแคโทด ที่มีความสามารถในการทำประจุอิเล็กตรอนได้เยอะกว่านะฮะเขาเล่าแค่นี้ผมเข้าใจว่าหรือเขาออกแบบให้แผ่นแคโทดมันไม่เป็นแผ่นตรงๆ อันนี้ผมคิดเองนะ อาจจะไม่เป็นแผ่นตรงๆ แล้วก็เป็นแผ่นที่หักงอไปมาหรือเปล่านะฮะนี่มีเสียงเครื่องบินด้วย โอ้โหบรรยากาศเราครบจริงๆนะครับ แล้วก็ ไอตัวอิเล็กโทรไลต์ที่อยู่ในแบตเนี่ยนะฮะก็จะเป็นอิเล็กโทรไลต์เป็นสูตรพิเศษที่มีความดันสูง นะฮะคือมีความหนาแน่นสูงมาก มันก็เลยทำให้ได้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็สามารถชาร์จได้เร็ว แล้วก็ประจุไฟได้มากนะครับ มันก็เลยทำให้ส่งผลให้รถ อี อาร์ อี วี หรือว่ารถ Extended Range เนี่ยนะฮะ มีระยะในการขับขี่ที่ดี แล้วก็มีการชาร์จได้เร็วนะครับ ซึ่งก็จะทำให้มันกลับมาวิ่งนะฮะ เป็นไฟฟ้าได้เร็วขึ้น โดยที่ อี อาร์ อี วี เนี่ยบางทีถ้าไฟฟ้าหมดนะฮะ จริงๆมันมันเหมือนกับ plug-in hybrid อ่ะ พอไฟฟ้าหมดก็ขับด้วยเครื่องยนต์ใช่ไหม หรือบางรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเครื่องยนต์ปั่นไฟอย่างเดียวเลย ปั่นไฟไปตลอดทางเลย การปั่นไฟได้เร็ว การชาร์จได้เร็ว มันก็จะช่วยให้ ตัว เครื่องยนต์เนี่ยนะฮะ เปลืองน้ำมันน้อยอ่านะฮะ น้ำมันในการปั่นไฟน้อยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือจะมีการใส่ ชิป Qualcomm Snapdragon นะครับ ตัว แปดสองเก้าห้า พี นะครับ แล้วก็มีการเอา DeepSeek อาร์ วัน นะครับ ที่เป็น เอ ไอ ของจีนที่โด่งดังมากๆในก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามันมีประสิทธิภาพในต้นทุนต่ำเหลือเกินอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เข้ามาเลยใส่เข้ามาในรถคันนี้ด้วย พอเราใส่ เอ ไอ อย่าง DeepSeek อาร์ วัน เข้ามาในรถเนี่ย มันจะทำให้การคำสั่งด้วยเสียงเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องไปเรียนรู้คำสั่งใช่ไหมว่าจะสั่งแบบนี้ต้องพูดว่าอะไร นั่นคือเทคโนโลยีสมัยเก่า ทุกวันนี้คุณถ้ามีคุณมี เอ ไอ อยู่ในรถคุณนะ คุณพูดไปเลย คุณพูดภาษาคุณธรรมดาเนี่ยแหละบอกว่าเปิดไฟหน้า ลดแอร์ลงนะลดอุณหภูมิแอร์ลง คุณพูดสั้นๆเลยนะฮะเรียกชื่อมันทีหนึ่งแล้วก็พูดเลยอยากทำอะไรอยากเปิดอะไรอยากปิดอะไร อยากสั่งตรงไหน พูดสั้นๆ ง่ายๆ ให้มันเข้าใจง่ายๆ พูดตรงๆได้เลย เพราะ เอ ไอ มันฉลาดมากพอนะครับที่จะไม่ต้องไปสร้างสรรค์ชุดคำสั่งที่เป็นแพลตฟอร์ม หรือว่าเป็นแบบอย่างใน config เดียวนะครับเราจะพูดแบบไหนก็ได้ แล้วมันก็จะจดจำคำพูดเราด้วย มันจะเรียนรู้เราไปด้วยนะฮะมันจะเข้าใจเรามากขึ้น ยิ่งใช้งานไปนานๆวันนะครับ ก็น่าสนใจนะครับสองสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจว่าเออตอนนี้รถไฟฟ้า อี วี จากจีนนะครับเริ่มมีการพัฒนาแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆของจีนนะครับล่าสุดเนี่ยผมไปเจอแบบมีน้ำมันเครื่องแบบใหม่ด้วยนะโอ้โหเป็นน้ำมันเครื่อง synthetic สังเคราะห์ที่คนจีนเป็นคนคิดค้นผลิตได้นะครับแล้วประสิทธิภาพดีมากๆเขาบอกว่าดีกว่าน้ำมันเครื่องทุกวันนี้ที่เรามีอยู่ถึงเจ็ดเท่าเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะฮะสุดยอดมากนะฮะนี่คือข่าวบ้านสวนคลิปที่สองครับ